ก็ขอกล่าวสวัสดีนะครับผมพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะครับผม พบกับผมนะครับ ยุทธคนเดิมอีกแล้ว วันนี้นะครับผมก็ภารกิจหลังอาบน้ำนะครับผมก็คือ เหมือนเดิมครับไดร์เป่าผมครับ แต่วันนี้ผมจะไดร์เป่าผมแบบทรงแหกหีควายแหกหีควาย ไหนๆ ก็ ไปติดตามรอดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมก็ทำทรงก่อนครับผมเป็นทรงแหกๆนะครับผม นี่ครับ แล้วก็ไดร์เป่าผมมาครับ ทรัมเสร็จแล้วครับผมทรงแหกหีควาย <laughs> เดี๋ยว ไปติดตามขั้นตอนต่อไปต่อเลยครับผม ส่วนขั้นตอนต่อไปคือ ครีมทาหน้าครับผม หน้าได้หล่อๆหน่อยเนาะ แฟนจะได้รักแฟนหลงนะครับผมเดี๋ยวหาครีมก่อนนะครับ มีหรือเปล่านะ อยู่ในนี้หรือเปล่า ไม่มีครับ อันนี้อะ ไม่มี มีแต่แบงค์50ว้าวว้าว อันนี้ล่ะ ไม่มี เฮ้ย ครีมหายไปไหนวะ เอ๊ หายไปไหนนะครีม อยู่ในตู้เย็นแน่นอนเลยครับผม เดี๋ยวผม ไปหาดูก่อนนะครับ ทะแรม เจอแล้วครีมว้าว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 ทาหน้าดีกว่า ครับ ตอนนี้ผมก็ได้ครีมมาแล้วครับ จะทำการทาหน้า แอบแฟนใช้ครับผม อย่าบอกใครนะครับ เสร็จแล้วครับ ครับผม ส่วนขั้นตอนสุดท้ายคือการ ล้างจานครับผม ซึ่งผมเป็นพ่อบ้านที่ดีของทุกคนนะครับผม ตัวอย่างของผู้ชายไทยทุกคนนะครับผม จงจำไว้ครับผม ล้างจานให้เมียครับ <laughs> ไปล้างจานต่อ นี่ครับผม ปินโต พรีเซนเตอร์ต้องเข้าแล้วกูอะบอกเลย ครับผม ก็ตอนนี้ผมก็ได้ล้างจานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมแต่นะครับผม ผมแนะนำนะครับผม สไลด์นะครับผมของปินโตนะครับผมสปอนเซอร์ต้องเข้าผมแล้วนะครับผมบ๊ายบาย ปรับปูเมียนเยอะ